เพิ่นวัดจังใดเฮ็ดจังใดจึงสิฮู้ว่า พันเก้าร้อย เมตรอ่ามันเป็นจังซี่นะครับ เพิ่นจะวัดมาปักธงนะครับไปเรื่อยๆนะครับเป็นช่วงระยะทางห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบเอาเอาจริงๆแล้วคือว่าแบบซ้ำนี่ก็คือว่าได้หลายแล้วนะครับสนามเนี่ยได้หลายสุดเพิ่นว่าประมาณ สองพันสองร้อย ว่าซั่นสองพัน
หนึ่งสองสามสามสองหนึ่งกดครับ
บ่าวรุ่ง อีสานมักม่วน สวัสดีครับมื้อนี้บ่าวรุ่งพาพี่น้องมาที่ตำบลม่วงไข่
พร้อมแล้วจะปล่อยไฟเบอร์ยี่สิบสองนะครับ
อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครนะครับพาพี่น้องมาเบิ่งบั้งไฟทางไกลนะครับนี่นะครับอยู่ข้างหลังนะครับนี่ที่มีหมายเลขหนึ่งฮอดสิบนะครับทั้งนี้นี่จะสามารถ
ยี่สิบสองนะครับ พร้อมแล้วเลยปล่อยไฟเบอร์
ไปไกลได้ฮอดสองกิโลเลยนะครับ
ออกตัวที่ยากไปนะครับสูง
เมื่อกี้ผมได้ยินประกาศล่าสุด หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเมตรนะบังที่ได้หลายที่สุดตอนนี้
กรรมการหารผิวในทั้งคนลงไปทั้งคน
นี่นะครับเพิ่นก็สิมัดมามาเรียงกันไปเลยก็สิปล่อยปล่อยตามหมายเลขนะครับเป็นหมายเลขที่ตัวนี้เด้อจุดเนี่ยตอนนี้ธงแดงอยู่ยังบ่ทันได้พร้อม
พร้อมแล้วจะปล่อยไฟเบอร์สองเจ็ดนะครับไฟเบอร์สองเจ็ดบังเบิ้มหมูสดเจ๊โบสั่งลุย
ถ้าธงแดงลงก็สิปล่อยคือกัน อ่าเดี๋ยวไปเบิ่งต่อ
วงเล็บคนเคยเลวพร้อม หนึ่งสอง
โซ่
สาม
แตกซ้ำ
สาม สอง หนึ่งกดครับกดกด ออกตัวได้สวย
โอ้สุดยอดแห้งนะครับ อันนี้เพิ่นก็สิมีประกาศเวลาให้กันนะ
ผิวไปทางใดเนาะบานลม
มีประกาศเวลาให้กัน เดี๋ยวเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งใกล้ๆว่าเพิ่นตกแต่งมัดแนวใดนะครับนี่นี่นี่เพิ่นสิไปขันหางไปไปเบิ่ง
อ้าวกับผู้มันจุดโม่ไปใช่หรอก เออไปติดตั้งที่ฐานจุดเลยครับ
ครับบั้งไฟขึ้นติดตั้งเลยนะครับ
มีแนวขันหางปานของไฟเสียนเอาเบิ่งที่ล่ะ
ครับครับ
ขันหางพร้อมบ่ครับ
ครับผมครับ
โอ้นี่มัดแบบนี้เลยนะครับ
ครับผม
โอ้มิเห็นมันนั่งก่อนเห็นมันตั้งท่าได้ก่อนแม่นบ่ครับจังไป
ครับ ครับก็คือกันนะครับไฟลาดแล้ว
โอ้ โอ้สตาร์ทแล้ว
งานเขาตอบเนี่ย
ฟัง
โอ้ยเห็นหน้าตัวจริงแล้วบัดนี้
หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเมตรปาดไปเป็นกิโลเลย
สองแปดนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเมตรนะครับเบอร์สามสิบห้านะครับ
โอ้
สอนิวสกลขวัญใจน้องแมนนะครับหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเมตร
นี่อันนี้เพิ่นก็สิตกแต่งตกแต่งตกแต่งไปเรื่อยๆแล้วก็สิปล่อยไปปล่อยไปเรื่อยๆนะครับหัวนี่สิแบบ
ครับเพิ่มเติมนะครับติดตั้งบนฐาน
บ่แม่นปลัดขิกเลย อันนี้
อ่ะ
จุด
หัวของไฟ
มันจะมีสนามสนามที่ใส่
รางที่สี่นะครับ
ตัดหัวตัดก็มีครับ
ครับ
หมายเลขสิบสาม
บ่ให้ใส่แบบนี้สนามบางโคนครับ
สถานีเติมหวาน
วันที่สิบแปด
โอ้อันนี้คือเป็นของตำบล
ครับ
ตำบลม่วงไข่
เจ้าหน้าที่นะครับเช็คด้วยนะครับเบอร์ที่ขึ้นหลังนะ
ครับผม
เราต้องเร่งน้ำ
ครับเวลาท่านมันเกินไปแล้ว
ตำบลม่วงไข่อำเภอบางโคน
อันนี้อันนี้สถิตินี่เคยได้หลายสุดจักกิโลจักเมตรครับ
สามพันห้าครับ
สามพันห้าร้อยเมตรโอ้โห
ตามกฎกติกากฎกติกาตามระเบียบอย่างเคร่งครัดคือ
อันนี้นะครับนี่ได้หลายสุดเท่าไหร่ครับ
ระ
เวลา
ระยะสนามมันจะมีสามพันห้าร้อย
พันเก้า
ตอนนี้ยังตอนนี้ยังอยู่พันโตครับ
โอ้ยังอยู่พันเก้า
ใจสุด
รางที่แปดหมายเลขอะไรครับ
โอ้
แต่เมืองบ่ายสามบ่ายสี่โมงเด้อสองพันสี่สองพันห้า
ขึ้นไรพันเก้าบ่ครับนี่ไรพันเก้าบ่นี่
ก็ขึ้นว่าสิไล่อยู่ครับ
หมายเลขสี่สอง
โอ้
น่าสิเสี่ยงอยู่ครับ
โห ทีมงานหยังครับทีมงานหยังไผ่เหนือฟ้าทีมงานสีชมพู
โมบายครับ ขายอย่างนี้
แล้วก็ของ
โอ้ตอกตอกมา
ขายโทรศัพท์อยู่บ่
สัมภาษณ์ อีเบิร์นเหินป่ะ
ถูกต้องครับ
อีเมินเหินฟ้า โอเคนะครับเดี๋ยวจะมาเบิ่งน้ำกันเดี๋ยวถอยก่อนนะครับเวลามันสิจุดเขาต้องถอยไปไกลๆ
ครับ ครับนั่น
จุดแบบจุดแบตคือกันนะครับนี่จะเป็นสายไผสายมันแต่ว่าต้องเช็คดีๆนะอย่าไปสอดของผู้อื่น <laughs> ผมคิดว่าหลายคน ต้อง อยากฮู้กติกาแน่นอนว่าเพิ่นวัดจังใดเฮ็ดจังใดจังสิฮู้ว่า หนึ่งพันเก้าร้อย เมตร เก้าสิบแปด เมตรนะครับอ่ามันเป็นจังซี่นะครับเพิ่นจะวัดมาปักธงนะครับ โอ้ปักปักถุง <laughs> อ่ะปักธงนี่ไปเรื่อยๆนะครับเป็นช่วงระยะทางห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบไปอ่าสมมติว่า ห้าร้อยเมตรหรือเท่าไหร่ก็เป็นปักธงใหญ่นะครับอ่าก็สิให้ฮู้ว่าเออหนึ่งกิโลเด้ออยู่หม่องนี้จังซี่นะครับปักเป็นระยะระยะทางไปนะครับสมมุติว่าธงใหญ่อยู่นี่หนึ่งกิโล สมมติว่ามันมาตกอยู่จังซี่อ่าหนึ่งกิโลเราก็จะวัดจากตรงนี้มาถึงตรงนี้ สมมติว่าวัดได้ห้าเมตรก็เป็นหนึ่งกิโลกับห้าเมตร หนึ่งพันห้า เมตรจังซี่สมมติว่าตัวนี้หลักที่หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเนาะสมมติว่ามันไฟตกอยู่จังซี่สามเมตรก็สิเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็วัดมาอีกสามเมตรก็สิเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบแปดประมาณนี้นะครับกติกาเพิ่นนะครับแล้วก็มีกรรมการปลายทางอยู่เป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดไปไฟตกแล้วก็เฝ้าแล่นมาวัดเลย เราสิจำได้แนวใดครับอ๋อมีเบอร์มีเบอร์มีเบอร์อยู่ในสายนี่ เนี่ยจะมีเบอร์อยู่ในสายนะ เออจะไปช็อตของผู้อื่นบ่ได้เด้อเฝ้าเด้อ <laughs> เป็นเบอร์ไผเบอร์มันโอ้ก็ จำอยู่มองช็อตนี่จะมีอยู่สองฝั่งฝั่งนี้ก็ฝั่งพุ่นนะครับพุ่นแบตเตอรี่ลูกหนึ่งอยู่พุ่น เดี๋ยวต้องมาเบิ่งน้ำกันนะครับตอนนี้สถิติหลายสุด หนึ่งพันเก้าร้อย เมตรเดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกัน จนหอดจบว่าที่หนึ่งจะได้หลายเมตรปานใดนะครับ
หวานพร้อมนะครับหนึ่ง สองสามสามสองหนึ่งก่อนครับ
โอ้ โอ้โห โอ้ ไปไกลแห้ง สุดยอดเลย อ๋อนี่อันนี้คือลำดับนะครับลำดับอันนี้ก่อนแต่ว่าตัวนี้บ่ติดกับไปสิบสามรอบต่อไปก็จะเป็นเบอร์สิบเจ็ดแล้วก็จะเป็นเบอร์สี่สิบสองนะครับ
เตรียมนะครับเราจะปล่อย สี่สองนะครับ พร้อมแล้วจะของไฟเบอร์สี่สิบสอง สี่สิบสองโคเช่โมบายสองวงเล็บขอนแก่นพร้อม หนึ่งสอง
มาอีกแล้วทีมงานหนึ่งโอ้ยลบลบ
สายฝนเดือดครับสายฝนเดือด
สายฝนเดือด
สายฝนเดือด
สายฝนเดือดว่าสันนี่
ครับผม
อ่า ตำรวจมาเบิ่งน้ำกันไล่ไล่เท่าไหร่ครับนี่ผมย่ำสองพันไถนะครับ โอ้ยหยอกหยอกเล่นหยอกเล่น
ว่า โอ้โอ้ยวัน
ปกติแล้วนี่เขาสิมีการเล่นว่าจักเม็ดขึ้นอยู่บ่ครับแนวนี้
เล่นเล่นครับ
โอ้ไทยกันเป็นผู้ใดแพ้ผู้นั้นเสียขวดหน่อยเลยเนาะอันนี้
ก็คือ เอาจากสิไปสองพันขึ้นขวดหน่อยหนึง
ฮะ
มันจังสิหู้
จัดไป
โอเคครับผม
อันนี้ได้กันแล้วนี่ผมเล่น
อาจับมือได้นี่
อ่า
นี่ครับเบอร์
สองพันถอย
เบอร์สามสิบสี่
เบอร์สามสิบสี่
สายฝนเดือด
สายฝนเดือด
จบฤดูกาลไปเช็คก่อนเด้อ
ครับผม
สองพันถอยขวดน้อยนึง
ครับอันนี้บ่เป็นการพนันได้แต่ว่าความคิดบ่ตรงกันในซื้อเนาะ
โอเค เอากับขวดน้อยกับไม่
จัดไปครับผม
เออ ยึดกัน
ท่านรองท่านรอง
อันนี้ไทยกันเล่นซื้อ
ห่าวเสื้อในบ่
ครับผม
นี่นะครับ ทีมงานสายฝนเดือด
ติด จมูกนะครับ
ครับผม
ล่อมสีทอง
ผมมีแมทในบ่
เออมาลุ้นมาเบิ่งน้ำกันว่าผู้ใดจะเสียขวดน้อย เอ เพิ่นจะปล่อย
เอาตลาด
เบอร์ยี่สิบแปดก่อนนะครับหมายเลขสองอยู่ทั้งฐานนะครับสีชมพูปล่อยบังนี้แล้วจังสิเป็นบัง
ตลาดเริ่มปั้นเราไปหนึ่งท่านสังเกตสังเกต แบบไหนครับ
อ่าขวดน้อยนะครับบังต่อไปสามสิบสี่
ตลาดเริ่มหมุนเราเริ่มปั้นเราตลาดหุ้น เริ่มเราจะปล่อยไฟเบอร์สองแปดเจนที่สองนะครับไฟเหนือฟ้าหนึ่งพร้อมนะครับหนึ่งสองสามสามสองหนึ่งก่อนครับผม โอ้ไปแล้วควง ม้วนห่างสิลูก
โอ้บังไฟทั้งไกลก็มีลำดาบตัวนี้ ควักข้าควักแขกไปไปทั้งเปเลย ระยะทางน่าจะประมาณห้าร้อยหกร้อยเมตรอยู่ได้บางท่านนี่ไกลมาบังตัวนี้เป็นบังขดน้อยเลยครับนี่สีทองมาบังน้ำกันทีมงานสายฝนเดือดนะครับ
สามสิบสี่สายฝนเดือดหนึ่งพร้อม หนึ่งสองสามสามสอง หนึ่งก่อนครับ
โอ้ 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 โอ้ยขาของมันนี่หลีว่ามันสิเกินสองพันนี่หลีบ่ โอ้ยมาไปรุ่นรุ่นฟ้าน้ำกันว่าจะได้เท่าไหร่ผู้ใดจะเสียคนน้อยฮะ
ขวดน้อยบ่ผมกับเพิ่นละครับมือนี่
เอาสองคน
ครับสามสี่นะครับสายฝนเดือดหนึ่งนะครับระยะทางหนึ่งพันสามร้อยหกสิบเมตร
บังไฟหมายเลข สามสิบสี่นะครับที่ว่าสองพันขึ้นสองพันลงสรุปแล้ว หนึ่งพัน
หนึ่งสามหกศูนย์เมตรครับ
หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเมตรนะครับ
พยายามห่างฐานนะครับ
สรุปแล้ว ผมได้คนน้อยอีกแล้ว
พยายามห่างฐานด้วย
เอาเอาจริงๆแล้วคือว่าแบบซ้ำนี่ก็คือว่าได้หลายแล้วนะครับสนามเนี่ยได้หลายสุดเพิ่นว่าประมาณ สองพันสองร้อย ว่าซั่น สองพันสองร้อยเมตรนะครับเพราะว่าบังมันสั่นบังมันหน่อยเนาะแต่ว่าไปแบบ
ยังบริแก่ลวดบุหัวหน้า สาวลวดบ้านนี่
โอ้แบบนี้ก็สุดยอดแล้วครับ
ว่าแม่นสาวว่าวได้หนึ่ง
ไปไปกันต่อไปนี่
หนึ่ง สองสามสามสองหนึ่งก่อนครับ ว้าวโอ้เพิ่นฟ้าวเด้
โอ้ ฟ้าว
อีหลีครับ
ฟ้าวขนาด
การเสียเวลานะครับให้ท่านตรวจสอบก่อนที่จะเอาขึ้นฐานจุดนะครับ
ถ้าไป ถ้าออกไปทั้งห่างนี่สิก็บ่ได้เด้ต้องตรงลู่มัน ลู่มันอยู่ตรงไหนเนาะลู่มัน
ถ้าจุดออกไปแล้ว เราตรวจสอบถือว่าผิดกติ้กานะครับ
โอ ย พี่น้องสังเกตเบิ่งทุ่งทุ่งนี่เด้ตรงกลางนี่คือเป็นจุดศูนย์กลางมันแม่นบ่แต่ว่าทั้งซ้ายนี่ห้ามออกไปฮอดไหน
นี่แหละครับหลักสอง
โอ้หลักสองข้างนี่ท่องนี่
ครับแต่ว่าแต่ว่าหลักสองมันหาสิกว้างกว่านี้อยู่
โอ้
ครับ
ไปไกลบ่พอแต่ว่าต้องเข้าลู่เข้าเป้านำเด้พี่น้องบ่แม่นเฮ็ดง่ายๆเด้นี่
พร้อมแล้วเราจะปล่อยไฟเบอร์สี่สิบไฟเบอร์สี่สิบนะครับร้านทองเจริญก่อสร้างพร้อม หนึ่งสองสาม ออกตัวไปแล้วนะครับสี่สิบ
โอ้มาเต็มๆเลยครับ
ขึ้นมาใหม่
โอ้
ครับแก้ไขครับแก้
ที่หมุนไปแล้วนี่บ่แม่นบังไฟลำดาบนะ
เอาลงเลยครับสิบเจ็ดเอาลงเลยครับ เอาบ่
เบิ่งต่อไปนะครับ ว่าจะไกลซ้ำใดครับผมบังต่อไปเป็นทีมงานหยังน้อยเดี๋ยวหมายเลขแปดสิบห้านะครับ
กินตีนซะก่อน ตีนไก่ พร้อมแล้วเราจะปล่อยไฟเบอร์ แปดสิบห้า จตุพรหอทางฟ้าวงเล็บเพชรดอนหวายพร้อม หนึ่งสองสามสามสอง แน่นอนอยู่แล้วไปแล้วครับปล่อยออกไปแล้วแปดสิบห้าครับ
บ้างนี่ได้หลายแท้บ้างนี่ โอ้มันบ่ย่อยนะมันแบบแม่นบ่สุดยอดบ่ครับจักจักเมตรนี่ครับนี่ บ่ต้องได้ฮู้เนาะเพิ่นบ่ได้ประกาศเนาะโอ้ย แต่ว่าอยู่เนาะมันยังไม่ได้ นี่มา พันขึ้นพันลง พันขึ้นบ่พันห้าร้อยถึงบ่คิดว่า บ่ประสบประสบการณ์หลายเด้อนี่แม่นบ่นี่หมานบ่ครับมื้อนี้หมานบ่
หมานแน่นอน
ทีมงานหยังครับทีมงานหยัง
ไอ้เพชร
เพชรดอนหวาย
แม่น
โอ้บ้างนี่บ่
แม่น
เอามาลุ้นมาฟังน้ำกันว่าจะได้จักเมตรนะครับอ่ามารอลุ้นน้ำกันนะครับ
สามสองหนึ่ง ออกตัวไปแล้ว ขึ้นสูงด้วยเอาแล้วครับใครเป็นใครตามไปดู ตามไปดู
ความยากของบั้งไฟทางไกลนี่นะครับ มันมันมันลอยอยู่จังซี่เนาะ ต้องจูดให้มันขึ้นไปจังซี่ให้ได้จังไปจังซี่แต่ว่าบั้งเมื่อกี้นี่เฮ็ดได้นะครับแต่ว่ามันออกไปจังซี่ แต่ว่าก็มีสิทธิ์ออก ออกลู่นะครับถ้าออก
พร้อมแล้วเราจะปล่อยบั้งไฟเบอร์สี่สิบห้า
ศูนย์คะแนนครับไปไกลปานใดถ้าถ้าบ่ตรงศูนย์คะแนนว่าซั่น
บั้งไฟเบอร์สี่สิบห้า ขวัญใจน้องแครอทนะครับแอนน้องเฟรย่า
ไป บั้งสุดท้ายบนฐานนะครับ
วงเล็บช่างมอส
ขวัญใจน้องแครอทว่าซั่น
คำหมักบินพร้อม หนึ่งสองสามสามสอง หนึ่ง เอาบินบินบิน
โอ้ โอ้ ไปแล้วไปแล้ว
เอาไหลยาวนะครับดูนะครับสายตาดูนะครับ
นะครับ จุดอยู่ทั้งฐานเบิดแล้วบ้านเนี่ยทีมงานถือไฟล่อไว้แล้วก็สิมาขึ้นติดตั้ง
ครับมาถึงแล้วติดตั้งนะครับติดตั้งบนฐานจุดได้ครับแจ้ง
ติดตั้งพร้อมกันเบิดแล้วจังออกมาแล้วก็จังจุดไปทีละอันทีละบังทีละบังนะครับแล้วก็มารอฟังระยะทางนะครับ
หมายเลขกับ คณะกรรมการสกอร์
ทั้งเบิดว่าจะทีมงานใดได้เท่าใดได้จักเมตรจักเมตรแน่นะครับ รอฟังเสียงจริงนะครับทั้งบุญกับสีว่ามา
สาม ออกไปแล้วนะครับบั้งไฟเบอร์หกสิบห้าหนุ่มเมืองชลน้องกีตาร์สอง วงเล็บโกโก้น้อยพร้อม หนึ่ง สอง สาม
ไป
ระวังครับระวังระวัง ออกตัวนะครับ
เฮ้ยบริคีริวเนี่ยบริคีริวคีเลนี่ สปีดตัวซ่าแต่ว่าพุ่งพลัง
มีมี burn ด้วยครับ burn ยางก่อนออก
ขอเรียนเชิญท่านกำนันนะครับที่เต็นท์กองในการครับผม เราจะปล่อยบั้งไฟเบอร์เจ็ดศูนย์นะครับเจ็ดศูนย์อีกครั้ง <laughs> ขวัญฤดีพร้อม หนึ่งสองสามสามสองหนึ่งกดครับกด เอา ไปแล้วครับเจ็ดศูนย์นะครับไปแล้ว ขอบคุณนะครับ เช็คด้วยเช็คด้วยปลายทาง
สิมีโอกาสอีกบ่ที่ได้มาพ้อกันอีกจักเทื่ออ้ายสิเอาเวลาที่เหลือเพื่อเอ่ยคำว่าฮักเจ้า เคยสัญญากันไว้มาพ้อกันไหมหน้าฐานบั้งไฟมองเก่าเทื่อนี้สิเว้าขอให้เจ้ามาเป็นแฟน ให้มีโอกาสแน่เด้อโรคภัยที่เจอต้องเศร้าอุตาให้บุญบั้งไฟได้เบิกฟ้าบูชาพญา
ไปเป็นสุดเป็นสุด
ครับหกสิบหกนะครับสายลมทีมสองวงเล็บเสียบอลการเกษตร
รอบนี้เหมือนเหมือนจะหลายนะ รอบนี้หาบ้างนะครับ
ไปไปไปพาพามา
โอ้มัดตอกน้ำตัวนี้ขันน้ำตัวคุณขันขันขันแม่หางแบบล็อกให้มันแบบตั้งท่าได้ก่อน
พร้อมแล้วจะแฝงไฟเบอร์ห้าสิบห้าบั้งไฟเบอร์ห้าสิบห้าน้องใหม่ ป๋าสังลุยวงเล็บบั้งข้าวหลาม ดงม่วงไข่พร้อมหนึ่งสองสามสามสองหนึ่งนะครับบั้งข้าวหลามบั้งข้าวหลามไปแล้วครับอ้าวพร้อมแล้วจะผมไฟเบอร์เจ็ดหนึ่งครับบั้งไฟเบอร์เจ็ดหนึ่งออแกนรถตู้วงเล็บขวัญใจน้องออแกนพร้อม หนึ่งสองสาม โอเคนะครับปล่อยตัวไปแล้วนะครับ เจ็ดหนึ่งนะครับ
อ้วนยับไปใส่มันคือมาก
พร้อมแล้วจะฝังไฟเบอร์สองหนึ่งนะครับบั้งไฟเบอร์สองหนึ่งน้ำดื่มทรัพย์สมบูรณ์วงเล็บขวัญใจน้องไข่มุกสามพร้อม หนึ่งสองสามสามสองหนึ่ง ขึ้นสูงนะครับออกตัวไปแล้ว
ออกตัวดีมากครับ
โอ้
ไปแล้วบัดนี้
ตู้วางตัวหนึ่ง
หอบกี่ฟ้าดิบ ควนขึ้นหลายแต่บางนี่
นะ
<laughs>
หนึ่งเจ็ดอีกครั้งบอกโอ้เอา เฮ็ดจังใดก็ได้ลงทะเบียนมาจูดแล้วก็สิให้จูดคือเก่าละ
เอาเอาให้ได้เอาไป
เอาให้ได้ได้บาทเลยเอา พร้อมนะครับยังไฟเบอร์หนึ่งเจ็ดครั้งที่ไม่รู้นะครับพร้อมหนึ่งสองสาม ไปบาท เอา เอาไปแล้วนะครับดูนะครับซ้ายนิดนิด
ออกซ้ายนะครับ
ซ้ายนิดนิดนะฮะ กรรมการด้วยด้วย คงจะอยู่ประมาณเถียงได้ต้นต้นตาลนะฮะ
อาจจะข้ามเส้นพอดีก็ได้นะครับอย่างไงโอ้เห็นควันแล้วครับ
อ่าพร้อมขึ้นเลยครับแจ้งเจ้าหน้าที่สกอร์นะครับอ่าขึ้นเลย
ตอนบั้งไฟแตกรู้สึกแปลกๆว่ามันต้องแม่นได้จับมือเจ้าแล่นหลบบั้งไฟไปนำกันสบตาไต่ห่มไม่หัวใจอ้ายไหวหวั่นอยากเปลี่ยนความสัมพันธ์ แต่ก็ยังบ่ทันได้เว้า สิมีโอกาสอีกบ่ที่ได้มาพ้อกันอีกจักเทื่ออ้ายสิเอาเวลาที่เหลือเพื่อเอ่ยคำว่าฮักเจ้า
ตอนนี้ก็เกือบบ่ายสามแล้วนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันว่าตอนนี้ ทีมใดได้ไกลที่สุดแล้วก็จักเมตรนะครับแล้วก็บั้งไฟเหลืออีกหลายอยู่นะครับน่าจะเหลือเกือบร้อยบั้งนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งกัน ดิสนีย์แลนด์แอนด์ ปาริสมรดาเล็กวอเตอร์ สองพันสองร้อยสี่สิบแปด เมตร อันนี้น้ำอยู่ตอนนี้น้ำอยู่ตอนนี้นะครับเดี๋ยวมีมีทีมอีกบ่น่าจะเป็นนี่แหละหลายสุดแล้วตอนนี้นะครับ สองพันสองร้อยสี่สิบแปด เมตร เดี๋ยวหลังจากเวลานี้ไปจนฮอดเบิดบังสุดท้าย
ก็ต้อง ห้าร้อยสิบเมตรห้าหนึ่งศูนย์เมตรครับ
จะมีบังใดทำลายสถิติบังนี้ได้บ่นะครับสองพันสองร้อย
ติดตามเพิ่มเติมอีกสามบั้งนะครับ
สี่สิบแปดเมตรนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกัน
แต่ก็ยังบ่ทันได้เว้า สิมีโอกาสอีกบ่ที่ได้มาพ้อกันอีกจักเทื่ออ้ายสิเอาเวลาที่เหลือเพื่อเอ่ยคำว่าฮักเจ้า เคยสัญญากันไว้มาพ้อกันไหมหน้าฐานบั้งไฟหม่องเก่าเทื่อนี้สิเว้าขอให้เจ้ามาเป็นแฟน
บั้งไฟเบอร์หนึ่งหกห้า ดาวรุ่งขวัญใจน้องปั๊บน้องอาเธอร์พร้อม หนึ่งสองสามสามสอง
พี่น้องมันจังได้ม่วนมันจังมัน
หนึ่ง
เจ้ามาควงแขนเบิ่งบั้งไฟแสน
ออกตัวไปได้สวย
นำกัน
ครับหนึ่งหกห้าไปแล้ว
สิมีโอกาสอีกบ่ที่ได้มาพ้อกันอีกจักเทื่ออ้ายสิเอาเวลาที่เหลือเพื่อเอ่ยคำว่าฮักเจ้า
ไม่ธรรมดา สวยสวยงามสวยงามครับบางนี้
ลูกชายของท่านนายกเอกนะครับที่จะจัดให้อะไรถึงพ่อ
เคยสัญญากันไว้มาพ้อกันใหม่หน้าฐานบั้งไฟหม่องเก่าเทื่อนี้สิเว้าขอให้เจ้ามาเป็นแฟนเคยมีโอกาสแน่เด้อแล้วไป
พร้อม หนึ่ง สอง สามสามสองหนึ่ง ไปแล้ว เอาละครับ
คิดฮอดบรรยากาศคิดฮอดพี่น้องมันจังได้ม่วนมันจังมันคงสิดีถ้าได้มีเจ้ามาควงแขนเบิ่งบั้งไฟแสนนำกัน
เป็นพลุนะครับดังเป็นพลุเลยปิดสนามนะครับปิดสนามอย่างงดงามทุกท่านนะครับขอกราบขอบคุณทุกค่ายนะครับ การแข่งขันร่วมมือกันนะครับ
คงสิดีถ้าได้มีเจ้ามาควงแขนเบิ่งบั้งไฟแสน
ขอบคุณมากๆเลยนะครับทุกค่ายนะครับ
ตอนนี้บังไฟก็จุดไปเบิดแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันว่าอยู่กระดาน ทีมงานใดจะทำลายบังสองสองสี่แปดได้บ่นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันนะครับ มีคนทำลายได้เสยครับผมนี่ ทีมงาน สาวสวยมุกดาวงเล็บช่างเบิ้มในตำนานครับผมเพชรระยะทางได้ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ ที่หนึ่ง โอ้สุดยอดเลยอุ้ย อันนี้ที่สอง สองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า โอ้ยบางหน่อยสามสิบห้าเส้นขึ้นไปที่สองกิโลกว่าโอ้โหธรรมดาแห้งนะครับ สุดยอดเลยก็จบไปเป็นทีเรียบร้อยนะครับ นี่ เจ้าหน้าที่เพิ่นก็เก็บสายไฟเก็บหยังแล้วเรียบร้อยเบิ้งมาเบิ้งข้างหลังฐานโอ้โห เป็นเสือกเป็นไม้ขันแต่ละข่ายแต่ละข่ายนะครับทั้งเบิดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่บั้ง สุดยอดแฮง สุดเบิดมือเลยนะครับ โอเคครับผมกะม่วนด้วยกันครับบั้งไฟทางไกล อ่ะต่อไปเพิ่นก็สิมอบรางวัลนะครับ โอเคครับผม คลิปหน้าจะเป็นหม่องใดก็กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะบ่พลาดคลิปต่อไปนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
เป็นเวลาสามปีละเดนอลา ที่เฮาว่าเทื่อหน้ามาพ้อกันใหม่ ตั้งแต่งานบุญบั้งไฟอยู่ค้อวังยังจำได้เจ้ากับอ้ายนั่งเบิ่งบั้งไฟนำกันบ่ฮู้ว่าโดนปานใดสิได้พ้อหน้า ฮู้แต่ว่าคิดฮอดเจ้าจนเอามาฝัน น้ำกับ